รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้มาพบกับเจ้า Toyota ไมตรี้ X ปี 95 นะครับ ตัวนี้เป็นโป่งหลังแล้วนะครับ สีสันโดยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปก็ถือว่ามีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ รวมๆแล้วก็ถือว่าดีนะครับ แต่อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุตามการใช้งานเป็นเรื่องปกตินะครับ มีล้อแม็กขอบ 15 ให้ยางดีนะครับ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์ให้พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ เครื่องดีก็ตีดีนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษีไม่ขาดนะครับ พร้อมวิ่งนะครับ เครื่องดูง่ายนะครับ แห้งๆนะครับ ห้องเครื่องมองง่ายนะครับ รถคันนี้นะครับ อุปกรณ์อยู่ตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ รถคันนี้เป็นพวงมาลัย power นะครับ power เป็น power แท้นะครับ กระปุกก็เป็นกระปุก power แท้นะครับ คันนุ่งคันหน้ายังมีเลขคมชัดนะครับ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ รถไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ ภายในนะครับคอนโซลหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ เบาะไม่ขาดนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เบาะแคปก็ไม่ขาดนะครับ ก็คือว่า ผมมองแล้วก็สภาพรวมๆถือว่ากลางๆนะครับรถคันนี้อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับ แผงประตูก็ไม่ยุบไม่ย่นมีเหลืองบ้างนิดหน่อยเป็นเรื่องปกตินะครับ ราคานะครับเบื้องต้นเจ้าของแจ้งไว้ที่ 79,000 บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับ เบอร์เจ้าของนะครับ ทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วก็ สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกันเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทาง นะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับ สุขสวัสดิ์ซอย100นะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้า